อัปเดตข่าวสารและก็ความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink กันนะคะ ล่าสุดเห็นพี่จีซูค่ะมาโพสต์คลิปว่าฟังเพลง Pink Venom ของ Blackpink ใน แอล เอ ด้วยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเธอนั้นไปไหนค่ะ แต่ถ้าดูจากภาพแล้วก็คลิปนะที่เธอส่งมาค่ะ เธอน่าจะออกไปคนเดียวนะคะ แล้วก็ Pink Venom ก็คือปังมากนะ แต่ดูเหมือนว่า Shut Down ค่ะ ตอนนี้จะฮอตกว่าค่ะ เพราะว่ากลายเป็นเพลง K-pop นะคะ ที่อยู่บนชาร์ต Spotify Global Daily Chart นะ อันดับที่หนึ่งค่ะ เพิ่งนะแซง Pink Venom ไปนะ ก็คือนะคะทำลายสถิติเดิมค่ะ ที่ Pink Venom เนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งเนี่ยนานติดต่อกัน สาม วันนะคะ แต่ว่า Shut Down ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ทะลุไปถึง สี่ วันแล้วด้วยนะคะ และก็ยังนับต่ออีกด้วย โอ้โห เลิศมากๆค่ะ เก่งมากจริงๆนะคะ ยอดสตรีมรวมเนี่ยก็สูงมากค่ะ อยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนกว่ากันเลยทีเดียว และก็ยังนับต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆนะคะ ปังไม่หยุดเลยค่ะ สาวๆ Blackpink เก่งมากจริงๆค่ะ ที่ทำได้แบบนี้ แต่ว่าในเกาหลีนะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่า KBS นั้นตรวจหนักมากค่ะ เพลงของ Blackpink ค่ะ คือรอดยากนะคะ เห็นว่าผ่านระเบียบของ KBS ค่ะ มาเพียงแค่ สี่ เพลงเท่านั้น ก็มี Ready for Love นะคะ The Happiest Girl Yeah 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 แล้วก็ Typa Girl ค่ะ ที่สามารถออกอากาศได้นะ ส่วนเพลงที่มีเนื้อหาที่ดุเดือดนะคะ ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง หรือว่ามีการเอ่ยชื่อสินค้าแบรนด์เนมเนี่ย ก็คือจะต้องตกไปนะ ไม่สามารถออกอากาศได้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ Blackpink ค่ะ ดังระดับโลกไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆ แล้วก็ปิดท้ายข่าวด้วยข่าวของยายเกียวนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะกำลังแตกลายผลิตภัณฑ์สินค้าอีกแล้วนะคะ จากตอนแรกที่ออกแว่นตา Gentle Monster มาใช่ไหมตอนนี้ค่ะ ก็กำลังจะขายนะคะ เป็นน้ำหอมค่ะ ที่ชื่อว่า Tambourine อีกด้วย เรียกว่ามีการแตกลายสินค้าออกมาเรื่อยๆนะคะ เห็นว่ามีการปล่อยคลิปตัวอย่างออกมาแล้วนะคะ แล้วก็คลิปตัวเต็มค่ะ จะถูกปล่อยอีกทีในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้นั่นเองก็แม่ค้านะคะ ยังไงก็คงจะต้องเกี่ยวข้องกับสินค้าแบรนด์เนมเนาะ มันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆนั่นแหละค่ะ อ่ะ แอดก็เอาอัปเดตข่าวสารมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า